มาจ้าพี่น้อง สายกินผักมื้อนี้ ผัดผัก ยอดผงชูรสผัดผักยอดมะละกอไชยาจ้าอ่ะเจียวกระเทียมกันจักหน่อย จ้า เจียวกระเทียมบ่สับเด้ก่อนบ่สับเด้ก่อนทุบเอาซ้ำนี่ล่ะ เป็นกินเป็นผักเลย ผักลงบัดนี้เอาผักลง ผัด ยอดมะละกอไชยาจ้าสายกินผักพี่น้องสายกินผักมื้อนี้ ผัดยอดมะละกอไชยาใส่ กระเทียม ใส่ซีอิ๊วขาวพอจ้า จ้า ซีอิ๊วขาวนิดนึง นี่แหละจ้าพี่น้องเสร็จแล้วจ้าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาจ้าวันนี้สายกินผักจ้าผัดยอดมะละกอไชยาสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วเป็นตาแซ่บบ่จ้าเป็นตาแซ่บบ่ นี่แหละจ้าเมนูของวันนี้จ้า สวัสดีจ้า วันนี้วันของเราจ้านี่แหละจ้าพี่น้องนาตา วันนี้วันกินผักของเรานะคะ สวัสดีจ้านี่แหละจ้าหน้าตาของผัดผักมะละกอไชยาผัดต้นผงชูรสจ้า จ้าสวัสดีจ้า